ลักษณะพื้นป่าของประเทศฟินแลนด์ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ช่วงนี้หน้าฝนเดินก็ต้องระวังหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวลื่น ฝนตก ตรงนี้เป็นป่าที่ว่า ไม่ไกลจากบ้านนะคะ ห่างจากบ้านแค่หนึ่งกิโล
นี่เจอแล้วค่ะ เจอแล้วเกิดแล้วขนาดเกิดแล้วนะคะเนี่ย เพิ่งเริ่มออกเลยเนี่ยเห็นไหม เออยัง ยังดูแบบ นี่แหละค่ะก็ก็พอได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ จัดการด่วนจ้า จริงๆแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจมาเก็บเห็ดหรอกค่ะแค่มาดูส่องๆดูเฉยๆเนาะ เดี๋ยวก็ เออได้ก็เอาอะไรประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปแกงเห็ดกันเนาะ จริงๆเห็ดนี้เท่าไปขายได้ราคาดีมากนะคะดูสิ อือหือ เขารับซื้อด้วยนะคะตามร้านอาหารอะไรอย่างนี้อ่ะ เนาะเพราะว่าจริงๆแล้ว Pinja ก็เก็บขายนะคะ <laughs> เพราะมันได้เงินเออถ้ามันมีเวลาจริงๆอะนะแบบว่าเก็บผลไม้เมื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูสิคะเนี่ยเห็นไหม เออถ้าเกิดเราก็จะแบบไปหาเห็ดอะไรอย่างนี้ พอเราได้เห็ด เรา ก็แล้วแต่บางร้านอาหารก็สั่งหลายกิโลมันก็พอเป็นเงินน่ะเนาะ เออค่าขนมเล็กๆน้อยๆโอ้โหดูตรงนี้สิเห็นไหมเห็นไหม อุ้ยมันไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ยมันโตแล้วนะคะเนี่ย อืมไม่ธรรมดา แต่ถ้าเกิดได้เยอะกว่านี้เนาะ ขายจ้า ขายอย่างเดียว Pinja เจออะไรในป่าไม่ได้ขายอย่างเดียว มันก็ต้องของที่ขายได้ด้วยเนาะ <laughs> มัวได้ที่ไหนล่ะ มันก็ต้องขายของที่เขาเขาเขาซื้ออู้ดูสิคะเนี่ย อืม อย่างน้อยก็ได้ไปแกงจ้าดูสิทุกคนดูสิคะ โอ้ยจังหวะโผดโพเนาะ หลายคักจ้า โอ้ยฉันเก็บเก็บขายทุกปีแล้วจ้ะแต่ว่าเวลาแม่มาด้วยเนาะก็สิพากันมาหาเก็บขายอย่างนี้แหละจ้ะ ดูเถอะ แม่น่ะชอบเก็บเห็ดแต่ปีนี้มาไม่ได้เนาะเป็นโควิดดูเถอะนั่นดูเถอะ โอ้ยฉันสะออน คิดถึงแม่ แกชอบเก็บ ว่าฉันก็พาแกเก็บขายแหละจ้ะโอ้ยฉันเอาเงินอย่างเดียวจ้ะ โอ้ยของมันขายได้เนาะ อืมดูเถอะงามไหมล่ะจ้ะ เนี่ยค่ะ โอ้ยถ้าเกิดลมแรงต้นไม้ก็จะล้มลงมาอย่างนี้แหละค่ะ กลางป่า อ๋อ ไปไงดีล่ะ ข้ามแล้วเนาะโอ้ยเจอแต่ต้นไม้ล้มเนาะ เอา ข้ามจะข้าม โอ้ยดูสิสองต้นเลยค่ะสองต้นเลย อืม นี่แหละค่ะป่าเห็ดจะเป็นลักษณะอย่างนี้จะไม่เหมือนป่าบลูเบอร์รี่นะจ๊ะ จะคนละแบบสังเกตดูที่หญ้าเห็นไหม จะเป็นแบบนี้แหละค่ะ มีแดดออกหน่อยๆเห็นไหมวันนี้ วันว่างก็จะมาเก็บเห็ดอย่างนี้แหละค่ะแต่จริงๆช่วงนี้นะว่างน้อยมากเพราะต้องเก็บบลูเบอร์รี่ขายตามออเดอร์ไงคะเพราะรับ รับไอออเดอร์ลูกค้ามาแล้วก็ต้องทำให้เขาอะเนาะ อืม เนี่ยค่ะ ป่านี้จะเป็นป่าแบบว่าคนเดินออกกำลังกายนะคะ มันก็ไม่น่ากลัวเนาะ ดูดู ทุกคนดูเห็ดมันกำลังเกิดเลยจ้าเห็นไหมเห็ดเหลืองเห็ดมันปูนะเนี่ย เออกำลังเกิด แต่ก็พอเวลามันเกิดจริงๆแล้วก็ไม่ได้มาไม่มีเวลาไง เพราะว่าจะต้องไปไอ้นี่ไปเก็บผลไม้ ผลไม้มันได้เงินดีกว่าเก็บเห็ดนะคะเพราะว่า วันหนึ่งมันก็ได้หลายบาทอะเนาะ เรียบร้อยแล้วจ้าแกงเห็ด ใส่น้ำปลาร้าแล้วก็ใบแมงลักปลูกเองแซ่บเวอร์จ้า